เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็ยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องดื้อนะคะอย่าง
Hyvä.
สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะทุกคนวันอาทิตย์นะคะ เช้าวันอาทิตย์นะคะ พวกเราตื่นสายเป็นพิเศษนะคะ เนื่องจากวันนี้นะคะ ประเทศฟินแลนด์นะคะ ได้ขยับเวลาให้เร็วขึ้น 1 ชั่วโมงค่ะ จากที่เราเคยตื่นสายประมาณ 9 โมงนะคะ ตอนนี้เราก็จะตื่นประมาณ 10 โมงค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะ เรามีนัดกับคุณหมอเพื่อที่จะพาน้องตูลี่นะคะ ไปตรวจหาเชื้อโควิดกันค่ะ หลังจากน้องมีอาการป่วยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ ไปหาหมอเมื่อวานนะคะ คุณหมอก็เลยแนะนำมาว่าเพื่อความสบายใจนะคะ เพื่อความชัวร์ก็ต้องพาน้องไปตรวจนะคะ เรามีนัดกับคุณหมอช่วงเวลา บ่ายโมงครึ่ง ค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปดูกิจกรรมก่อนที่เราจะไปหาคุณหมอกันนะคะว่า วันหยุดสุดสัปดาห์วันศุกร์นั้นนะพวกเราทำอะไรกันบ้างนะคะ ทุกคนไปดูเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ตามต้นฉบับของคนฟินค่ะ ก็ต้องดื่มกาแฟดำแล้วก็ใส่นมหรือว่าใส่ครีมลงไปนะคะ แล้วแต่ใครจะชอบค่ะ
Vaan mitä laitetaan sitten remulaadia. Mikä toi on?
สวัสดีค่ะทุกคน โอเดตะหน่อยนะ
Hyvä. Vai
นี่ลูกสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนอย่างนี้ วันนี้ ขอบคุณค่ะทุกคน
Let go.
เนี่ยร้องเพลงเหรอลูก มาทานข้าวมื้อเช้าด้วยกันนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ พวกเรามีขนมปังเบคอน นะคะ แล้วก็มี ชีส มีไข่นะคะ ตอนนี้น้องตูทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องก็รีบเปลี่ยนเสื้อ จนเป็นเจ้าหญิงเอลซ่านะคะ แล้วก็ไปเล่นตามภาษาเด็กกันค่ะทุกคน หลังจากนั้นแล้วคุณแม่ก็เตรียมทำกับข้าวมื้อเที่ยงไว้ โดยเมนูของเราวันนี้ก็เป็นน้ำยาตีนไก่ค่ะทุกคน คุณแม่ตั้งหม้อต้มตีนไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่ยังไม่ได้ตัดเล็บนะคะ เพราะว่าจะหั่นเอาเล็บออกตอนที่เขาสุกแล้วค่ะ เมนูของคุณพ่อวันนี้ก็จะเป็นเมนู ไส้กรอกนะคะ เป็นไส้กรอกที่ใส่ในเตาอบแล้วก็ทานกับ มันฝรั่งบดนั่นเองค่ะ หลังจากที่พวกเราทานข้าวแล้วก็ อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวนะคะที่จะไปหาหมอกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าการตรวจโควิดในเด็กนั้น <laughs> ยากขนาดไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
Tuu enää niin helposti kuin eilen.
สวัสดีค่ะทุกคนก่อนลูก ตอนนี้เรากำลังเดินทางพาน้องตูไปตรวจนะคะ ก็อยู่ระหว่างการเดินทางค่ะ สถานที่ตรวจจากบ้านเราก็ ประมาณกิโลกว่าค่ะทุกคน ถือว่าใช้เวลาในการขับรถไม่นานนะคะ สภาพอากาศที่ประเทศฟินแลนด์วันนี้นะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ ตอนนี้หิมะก็เริ่มละลายหมดแล้วนะคะ
Kaikki tätä autoa.
ท้องฟ้าก็อึมครึมค่ะ นู้นตรงนู้นจะเป็นทะเลสาบนะคะทุกคน รูปหัวใจแล้วก็มีชื่อ ก็คือเป็นชื่อ
Tik tok, tik tok.
เมืองที่พวกเราอาศัยอยู่นะคะ
Sitä siis se kävellä.
น้องมีอาการไอแล้วก็เจ็บคอ
Katso, joku kävelee äiti voi kävellä tiellä.
แต่ด้วยเนื่องจากเราได้ไป หาหมอ ก็โตกุกะกันเลย
Joo.
เรากำลังจะถึงกันแล้วค่ะทุกคน มาที่เดิมอีกแล้วค่ะทุกคนก็เหลือเวลา อีก
Äiti, sä voisit ottaa Tuulia valmiiksi sun syliin.
2 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะ อุ้มน้องตูลี่ให้อยู่
Hmm?
ติดหน้าต่างนะคะ
Muistatko sä nyt, Tuuli, miten se näyte otetaan?
เดี๋ยวกระเป๋าไม่ออก
Istut äitin sylissä ja ihan oot paikallaan sitten, kun ne hoitaja laittaa tikun siihen nenään.
ทำอะไรอะปิดทำไมอะลูกมาแล้ว Kato sitten เอาหมวกออกค่ะตูลี่เอา หมวกออกนั่น
No niin, nyt tulee jo.
นั่นสั้นตัวเละอยู่ นั่นนี่
Ai, se menee tuonne puolelle.
อ๋อฮะตูลี่ อ๋อฮะฮัตตูปิตาเอาพ่อยลากะดิกาตูองก็อ้อยเกนปิกตูตูลิ
Mm. No ei mitään, kyllä hattu saa olla päässä.
นี่จ้ะ นี่จ้ะ
Hän haluaa hatun.
อาศัยฮัตตู เอ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บลูก
Ei Tuuli, ei tää oo mikään rokotus.
เอรอก ตุ
Ei oo, ei oo.
Muistatko kun lääkäri laitattu?
<laughs> ไม่เอา Tuuli lääkäri teen näin laittaa jotain.
Tuuli, sä olit viimeksi äiti ja Lilian kanssa, kun otettiin koe muistaakseni.
Joo, muistatko?
Ei se silloin äitiä ja Liliaa aika paljon se.
Joo. He laittaa jotain pehmeää sinun nenään.
Mm.
Hmm? Mm. Ota pois sitten, lääkäri tulee.
Hei Tuuli.
Lääkäri haluan katsoa sinun nenää. Näytä lääkäri nenä.
Tuuli, kato, kun muuten ei saa mennä kaveri.
Niin, ei.
Joo, ne meni pois.
Mm-hmm. Lääkäri sanoi, näytä sinun nenää.
Joo, ja sitten pistä.
Pois.
Ei.
Tuuli, se on ihan kato, kun räkää kaivaisi äiti sun nenästä pois.
No,
Mm.
no niin.
Pois.
Ei, tarkista koronavirus, koronavirus.
Joo. Joo. No niin, Tuuli, nyt hoitaja tulee.
No niin,
Niin.
hyvä. <laughs> Sanoi moikka.
Se on ihan mukavia hoitajia, kuunteles, kun he puhelee sulle.
<laughs> Otetaan tuo. Ei, se mitä?
Ja.
<laughs> Moi.
Ei, voi ei.
<laughs> Toi.
Pitäkää vaan vähän
Joo.
sillä pää
Täällä.
päässä.
Täällä.
Hyvä. Eipäs tyttö.
Tekstiviestillä saa laittaa varmaan negatiivisen
Joo.
vastauksen kummalla äitillä, isällä.
What is?
Isälle.
Joo.
Joo.
Ja positiivisesti soitetaan aina.
Joo, selvä.
Ja iltaan mennessä tai illalla.
No niin, hyvä Tuuli, reipas tyttö. Tuutko sä takas istuu tänne? No niin, sitten mennään metsään, mutta metsässä ei saa olla sitten ketään muita.
<laughs> Ei, diamilo. Miksi itket? ร้องทำไม เอ๊ะไม่เจ็บ ไม่เจ็บ เอ๊ะเจ็บ
No niin, kato käden päältä. No niin, sattuiko se paljon? Haluatko sä sopiko?
มา เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็ยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องดื้อนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะ ตอนนี้ก็เหตุการณ์ปกตินะคะ น้องกลัวเข็มนะคะ ทุกคนกลัว เพราะว่าเห็นหมอปุ๊บน้องคิดว่าหมอจะมาฉีดยานะคะ ก็คงจะเหมือนคุณแม่ค่ะ กลัวเข็ม วันนี้เราไปไหนต่อลูกสวัสดีทุกคนที่บอกเพื่อนๆทุกคนที่ตุลิซาตุไหมลูก ตุลิซาตุไหมลูก อ๋อ Sulla meidän juurikin meni kauppaan.
Kato siellä. Joo.
โอ้ยไหนดูฝั่งไหนเมื่อกี้น้ำตาไหลไม่รู้สักตุ ตุลี่เจ็บมาลูก bye bye เพื่อนก่อน
Oh, kuumakin tuli nyt aamu.
bye bye เพื่อน
Mihin metsään Tuuli mennään? Mennäänkö Eenokin metsään?
ก็สำหรับผลนะคะ ทุกคนก็จะรู้ผลภายในวันนี้นะคะ หรืออาจจะ เป็นพรุ่งนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพวกเรา
Vieläkö sattuu?
Timo Roosa ไทยฟินก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรานะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกัน ใหม่คลิปหน้าสวัสดี
Se on Tuuli tosi ikävä toi koronatesti, mutta
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
kyllä meidän täytyy se ottaa.